วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นวันที่ประชาชนไทยและชาวต่างชาติร่วมกันแสดงความอาลัยต่อพระบรมราชินีนาถณศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังทุกคนแต่งกายด้วยชุดสุภาพสีดำและยืนคิวรอเข้าเฝ้าถวายสักการะทั้งในภายฝน นางสาวศรีริต้าเจนเซ่นและนายกรณ์ณรงค์เดชถวายข้าวเหนียวหมู สองพัน กล่องเป็นอาหารพระราชทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งนี้เพราะเป็นการแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนและราชวงศ์ นางสาวศรีริต้ากล่าวว่าการกระทำนี้เป็นการสืบทอดความสัมพันธ์และความภาคภูมิใจ ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ซึ่งเคยได้รับโอกาสถวายงานเดินแบบผ้าไหมไทยในจังหวัดเพชรบูรณ์ และได้รับเกียรติเป็นนางแบบในงานเดินแฟชั่นโชว์ต่อหน้าพระพักตร์ของสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงการกระทำนี้เป็นการสืบทอดความสัมพันธ์และส่งเสริมความสำคัญของผ้าไทยที่เป็นเอกลักษณ์แห่งชาติ แต่ที่น่าสนใจคือการกระทำนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนางสาวศรีริต้ากล่าวว่าก่อนหน้านี้เคยได้ถวายอาหารพระราชทาน สองพัน กล่องด้วยและตั้งใจจะทำความดีในลักษณะนี้อย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการสืบทอดความดีและความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนและราชวงศ์ และนี่คือจุดที่น่าสนใจการแสดงความอาลัยและการสืบทอดความสัมพันธ์ในลักษณะนี้มันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนและราชวงศ์ที่แน่นแฟ้นและการส่งเสริมความสำคัญของวัฒนธรรมไทยในสายตาชาวโลกคุณคิดว่าการกระทำเช่นนี้มีผลกระทบอย่างไรต่อสังคมไทยคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการสืบทอดความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น